ด
เฮ็ดกับพ่อสามดอกสิพ่อสดคนละดอกบ่วะใช้น้ำไม่ลายเอา
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอมรสุด Channel
มาเห็นเด้อ
ครัวออฟฟิศค่ะ
โอ้ออฟฟิศ
เลอะนะคอยระว่าผักหวาน
บ่พออีตู้กับเฮ็ดมันมาคิดดิบ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel นะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากไทยก็โอมแล้วก็มนโอมด้วย ตอนนี้เราก็ล้างเห็ดก่อนฝนมันตกฝนมันตก เห็ดก็
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
หวานตอนน้อยๆเอาคอยคอยไปหาปักฮุงหมื้อเช้านี่เห็น
เป็นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่หัน FC
ปดาเพิ่นเก็บเห็ดแล้วเพิ่นอยู่ในเรือนเพิ่นพู้นเพิ่นนอนบ่
อืม
นอนเว้นน่ะบ่
แม่นอยู่โดมบ่
บ่เขาก็ไปหาบักฮุง
เตาเรา พร้อม
ก็ไอ้เปรี้ยวเห็นเพิ่นอยู่เทิง
เดี๋ยวเราดูเมนูว่าเพิ่นจะทำเมนูอะไรบ้าง
คือเราหิวข้าวทุกคนอันดับแรก
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
คือพอหิวแล้ว ก็สิไปหาหน่อไม้มาก็สิหาเห็ดมาก็มาแกงเทื่อเดียว หิวข้าวแล้ว
บรรยากาศฝนตกลีนแปะๆแปะๆเนาะ
อืม
อืม
เรียกไอ้เรียกไอ้เปรี้ยวมาเก็บบรรยากาศหน่อยดิมันได้ไลฟ์สดดอกพออยู่นี่อยู่
มันเพิ่มมันละลายสดนะ
มันมาถ่ายคลิป
เรียกป้าเขาเอาไปได้
เอาบักฮุงมาเนี่ยสิ
มาคงอันนี้ไอ้เปรี้ยวบอก
โอ้ขนาดเฮ็ดล่างแล้วก็ยังมีอันยังมีอันนั่นตัวนี้ดินแดงตัวนี้
เอาเด้อเอาตัวเลือกเปรี้ยวเปรี้ยวอันถ้าว่าของต้นของป้าแตนเอาแล้วก็ของสอง
ฟันหลายหน่วยทุกโท
อืม
บักฮง
มาแม่มาปอก
อ่ะไม่ใช่ทางหนาทายทายทางหนาก็ได้ขามันไก่เดี๋ยวจะหามุมเฮ็ดล้างแล้วแล้วถ้วยไว้ขอได้ยาย
ฮะ
ถ้วยถ้วยถ้วย
โดยบ่
อืม
อืม
เอาขากับโอ้ยหลานหิวเขาวกับหิวตาลายอะเด้นี่ตาเขาจะลายเออเออเออไม่ได้เขาวเสาไม่ได้กินเดี๋ยวข้าจะไปต้นไฮไปหน้าอยู่สิเที่ยงเลยไหมอิหยังคอยว่าถ้วย
แกงสมอแกงสมอ
คอยว่าถ้วยจะเครื่องหมอมาบาน
เอาแกงมีแกงก้อนบ่
โอ้ยสิละสิล่างซะก่อนถ้าว่าให้เอาถ้วยไปยกหมอมาให้ เพราะว่าในคลิปนี้ชัดเจนได้ว่าย่าที่เอาถ้วยมาให้หน่อย
สวสว
จับหมอมาให้เสยเต้เว้ย
สวเป็นจั่งซั้นล่ะ
บักโทบักพริกบักพ้อยเลย
มาคิด
สาก
ฝนมันตกฝนมันน่ะมันไม่มองอยู่แล้ว
โอ้เต็มถ้วยเลยอ่ะ
เต็มถ้วยถ้วยหนึงพอดี
พอดีเลย
ข่อยหั่นเห็ดดอกหนึ่งข่อยหั่นสี่ตอนหาตอน
มันก็เลยเต็มถ้วยเลย
พริกอีก
เดี๋ยวซักกระเบือล้างซะก่อนเลยนะ
แล้วก็เบื่อล้างซะก่อนเพราะในล้างอยู่
อืม
น้ำก็ใส่ประหยัดเด้อ
ต้องประหยัด
ตั้งนานที่ฝนก็ตก
ตำบักพริกใส่แกงเห็ดซะก่อน หรือหั่นจังใส่ตำบักหุ่ง
อะซื้อ
โอ้เกลือบ่ต้องใส่ดอกใส่ตอนข้าวแกงหมดละ
บ่
อืมอันนี้ก็น้ำมันก็ไหลก็แห้งแล้ว เอาขวดน้ำเข้ามาเนี่ยเอาน้ำใส่หม้อ
ลีลาในการตำ
โอ้ล้างหม้อกัน
ล้างแล้ว นั่น
มันขี้ฝุ่นเหรออะ เอาข้ามไปก่อน
ล้างอีกสักก้อน
ขวดหนึ่ง
ล้างอีกสักก้อนล้าง
พี่ภูมิมาจับให้นะ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ซะก่อน
เขาไปถอดตาก่อน
ล้างแล้ว
อืม นี่
เอากระปุกล้างแล้วรอบหนึงเลยนี่มันล้างอีกอยู่ผู
เห็นได้นะ
ไปล้างสองรอบสามรอบเอ้าล้างใส่ขวดหนึ่ง
ขาออกเอาขาออกก็ได้ค่ะ
อะตั้งเลยเวลามันเดือดจากมากกับฟันบักฮุงตามมันนี่ซะก่อน
เจ็บตาเหรอไม่กินข้าวปะ
ว้าอย่ากินข้าวไปเจ็บตา มันแนวไหนมันสัมผัสกันบ่อันกระเพาะกับอันสายตาเนี่ยวะเจ็บตาอย่าใครอยากกินข้าวบ่เผาวะโย่ปกเห็นแตลกประหลาดเท่านั้นแหละ
สายตาก็มา
มาอันนี้บ่โละบ่
เดี๋ยวเขายังสิหลอกให้เจ้ากินดอกให้เจ้าตำ
บ่อะ
ไม่สิหลอกหมดนี่ล่ะ
อืมเออไปหาเถอะ
ถ้าพี่เดี๋ยวยายมาให้นี่ใส่บักพริกไว้ทาแกงหัวใหญ่เพชรแกงเห็ดอย่าให้เข้ม มีสองคมบ่มีบ่เวลาเฮา
เอานั่นแหละ
ผักขาก่อนผักขากินกับตำบักฮุงได้นี่กูจะเอาใบบักเอิกทาโลดมันคนใครใบบ่บักเอิกก็ได้
ใบละ
ใบละบ่
ปูปูตั้งคลิปตั้งอันนั้นนะดิ
เฮ็ดใบละบ่
ดูกำลังใบอยู่หลังนี่แหละ
บักฮุงนี่ก็เฮาก็จังบ่ยังมันยังสิเปื่อยอยู่ดอก
ของไผของไผแซ่บกว่า
เดี๋ยวถ้าอยากแซ่บกับฟันไทยฟันมันเท่านั้นบาง
ปูเฮาไม่ได้เอามีดเฮานั้นมาบอก
บ่
มีดสองคมกับบ่มีอันนี้ละแซ่บนะกันแม่ค้าตำบักหุ่งกันบอกแล้ว เม็ดบ่มี
อันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมอุปกรณ์
กำลังทำอุปกรณ์ เอาบ่เคยฟังเพลงกันติ
ก็ว่าจะเก็บอันใบบักขามมาตำใส่บักหุ่งอยู่อะ
อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ
อืมเบอร์มะขามอ่อน
ครัวออฟฟิศ
ใบบักขามอ่อนตำใส่อันนั้น
ตำเชื่อมะฮุ่ง
ครัวออฟฟิศทุกคน
แล้วมีเฮ็ดละโงกบ่อยู่นี่
ตำใส่บักฮุงไอ้เปียว่าเจ้าอย่าหาเห็ดเพิ่นว่า
เออมันแซ่บได้
โจนบ่จัก มันบ่จักของแซ่บเกิดบ่ทัน
ใบมะขามอ่อนตำใส่มะละกอลุงเสือและผ้าตำ
ข้อยจะบ่ลุงเสือแล้วข้อยจะตำแต่น้อยพุ่นใด
บ่
แต่
มาเห็นลุงเสือภาษาตำไปตำอยู่บ้านกกอกหั่นล่ะ
แต่สมัยข้อยตำอยู่ประถมแต่ข้อยอยู่นำแม่ใหญ่ข้อยพุ่นใด
ใส่เสื้อเบิงมะขาม
บ้านกุดมะฮง
แต่บ้านเฮาบัดซื้อมามาเฟิง
ซื้อบ้านคุณคุณคุณเนาะ
บ้านกุดมะฮง
เก็บเอาเลย
เอ๊ะโอ๊
โอ้
ย
ยบ่ท่านได้กิน
บักฮุงรุดมือ
ผาผามีด
โดดปันปลาคอเว้ย
มีดมันมีเฮา
เจ้าที่บอกว่าแบ่งนำเด้อ
นะแบ่งน้ำเด้อบ่
อืม
อ่ามากินน้ำเดียว
อืม
กินน้ำเดียวเอา
งามหัวกันโอ้แกงเห็ดกับข้นขึ้นแล้วบาด
อ่าหม้อเดือดแล้ว
เป็นยังไงบ่ใหม่หมอ
มาเดือดแล้ว
เอาไปเตรียมยำบักหุ่งแกงเห็ดซะก่อน โอ้ยสิมืนหัวแตกกันย้อนน้ำเลยอะมันกระโตกเอ้ย แกงเห็ดเปียงปลาไม้ได้เปรี้ยวเอาถุงมาไหมถุงปลามาเอาไปที่ตู้ให้ได้ล้างอยู่เด้อ
อืม
เอาไปที่ตู้นะ
นี่ค่ะเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อย
มาไปตู้มา
ที่ออฟฟิศนะคะ
ลูกอะไรอ่ะ
อืม ก็ว่าอยู่
หิวเขาวยางแห้ง
ลูกอะไรอ่ะ
ลูก
มะเขือคืนเหรอ
บักบักคืออันนั้น
มะเขือเอิกมะเขือเอิก
มะเขืออึกบอ
มาใส่ตามมะฮุงผักบุ้งก็ยังไม่ล้าง
เกลือเหลืองเกลืออึก
มาอาจารย์มาเป๊ะนู้นจานมาด้วย
เอาแซ่บๆเอาเผ็ดๆเลยเด้อ
โอ้รับกันตำนี่บ่แซ่บก็ว่าแซ่บโลดจะให้พูดตำซ้ำสอง
อืม
หอมแล้วหอมแล้วแซ่บแล้ว
หอมแล้วบ่แดกลงกะ
หอมแล้ว
หอมแล้ว
แค่กินมากก็คือ
ถือถ้วยไปทาเลยเป๊ว
ถือถ้วยไปทานแล้ว
นั่งรอข้างหลัง
เออ นั่งรอข้างหลังเลย
ทำหน้าเชงเออชะแงนะ
มันตาลายแล้วนี่แล้วมันหิวเข่าวเนาะ
เออ ชะเง้อชะแง่ถือถ้วยน้ำหลังถือกระทะหาง
เห็ดลงไป
ป๊าดหอมแถวปะ
หอมเลยว่ะ
หอมสุดยอดน้ำเครื่องหม้อพุ่นละเฮาเฮากินหลายคนเนี่ยสดเอา ใส่เกลือนิดหน่อยแต่มันเค็มเพราะปลาแดกอันนี้แกงปลาแดกของอันบ้านแม่คำหน่อย แกงแซ่บ
อ๋อ
เราใส่แกงแล้วมันหอมยิ่งโดยเฉพาะแกงเห็ดนี่หอมเลย
ก็บ่เป็นคนเอามา
มันแพ้มา ระหว่างที่รอเห็ดสุกทุกคน เอาพริกเข้าไปล้างมาล้างเลยนะสิจำมาคง
ไปล้างช้อนค่ะ
อืม รอชิมแล้ว
มือล้างถ้วยที่ห้า
อืม
เจ้าบ่ได้เอาซ้อนบ่ได้เอาบ่วงมาบ่
ก็น้ำมันได้สอนกันส่วนตุ
อ้าคอยยังได้สอง
เอาล้างกันน้ำแน่เนี่ยมันเปื้อนแล้วไปเดี๋ยวฝ่าซิมเห็ดมันไม่ได้สุก
เอามาพูดเอาใบมาเนี่ยเก็บใบนะเอามาคัด
ตำบักหุ่งนี่ก็ว่ามันหิวแห้งอะนะมันก็แซ่บบ่แซ่บมันก็สิแซ่บอยู่มันหิว
เทียงเทียง
อืมบักหุ่งก็บ่ได้ย่ำอยู่
เทียงเลย เทียงเลยแล้วก็ที่หูเตา
เป็นแต่เหนียวอยู่บักหุ่งหน่อย
เหนียวปันเอา
มันเหนียวบ่แม่นดอกมันเฮาสับเฮาเฮาก็รู้อยู่
คอยบอกเจ้าแล้ว ลูกกรอบอยู่ตรงนั้น
กรอบบ่กรอบก็จะตำแซ่บนะเลยมันบ่ปุมันให้เปรี้ยวตำนี่จะกรอบบ่กรอบก็
อืม
ค่อยตำหุ่งแซบเด้อ
โอ้ย
แซบค่อยคนเดียวนะ <laughs> ที่บ่เป็นคนอื่นแซบนำ
เฮ้ยในที่สุดมันก็
ไม่หยังน่ะโฆษณาผู้ใดขึ้นบาด
เฮ้ยในที่สุดของค่อยก็ได้แล้วนะ
อ้าว
แซบค่อยคนเดียว
โฆษณาขึ้นมาแล้วบาด
จะได้ปล่อยคลิปกับข้าแล้ว
ที่บ่แม่นที่บ่แม่นคนอื่นแซบนำของค่อยนะ
อืมเนี่ยป้าท่ายเทเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเม็ด แต่ว่ามันก็แซ่บโอ้น้ำเต็มเลย
ตักเสื้อถ้วยเลยตักเสื้อถ้วยเลย
ถ้าหาว่าวหลายคือกินก่อนกันมันแซ่บจะบอกใครเลยนะเนี่ย
พอดูเสือหมดเลย
ค่อยว่าจางแน่นอนเลยแต่เห็นนะ
โธ่แค่กันกินจางเขาสิทำใจเขาจะกินเข้มกว่ากันพุ่นบ่สุกแล้ว เดี๋ยวรออ่อมๆจักหน่อยหนึ่งก็ได้
อืม
ไม่ยายาซีแห่งขั้นแกงเฮ็ดแหละ
มันอ่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าซิมอย่าเฝ้าซิม
เห็ดอ่อนอย่าฟ้าว เออ เออ เห็ดละโงกแห้งเมียวซิมไว้
เขาไปเอาผ้าถาดมากกว่าใช่จานนี้เนาะเอาหมอนึงมาต้มน้ำใหม่ไว้บ่
แม่น
เออเฮาแล้วก็เฮาก็ต้มน้ำไม้ต่อ
เอากันมาซอยน้ำใหม่ถ่านไม่สับสับซับน้ำใหม่ถ้ากินข้าวแล้วเขาก็ต้มเลย
จากน้ำไม้เฮาก็ ต้มน้ำไม้นั่นล่ะค่ะ มันทานมันย่างจะได้ฮะเฮ็ดไป
อุ่นแล้วนะ อุ่นแล้วนะ
เดี๋ยวปีนะคะเดี๋ยวเอาทางลงหม้อสักคนหนึง
ก็เจอพระเจ้าสามหำแล้วล่ะอยู่ไหนอยู่ในตู้เย็นพี่ปุ๊
อยู่
เกือบ
ได้พระเจ้า
ตู้เย็นบ่
แล้ว
สามหามพดผู้เราทำ
อยู่ตู้เย็นบ่หรืออยู่ซิเลย
ตู้
ดูตู้
อยู่ตู้เย็น
เย็น
เย็น
เอออยู่ตู้เย็น
ตำซ้ำนี่ก็พ่อดอกเฮามันหิวแล้วนะน้ำลายย่อยแล้วนะย่ามบักฮุงซื้อกับน้ำลายย่อย ตอนบักฮุงนี่ยำควบๆนะเฮ้ยทั้งกรอบทั้งเสียว ทั้งเม็ดไม่มี
อืม
มันจะบอกให้เปรี้ยว
นี่อันนี้ต้นตรงไหน
ต้นแรกหลังบ้านพี่
ต้นแรกอร่อยเลย
นับจาก
อืม
เนี่ย
นับจากยาบ้านยาชิ
ต้นดั้งเดิมเลยอ่ะ
อืม
อืมต้นที่ปลูกไว้นะบอก
ตอนเนี้ยเม็ดไม่มีเห็นไหมค่อยทายถูกว่าเม็ดไม่มี แล้วก็กรอบด้วย ค่อยเป็นแม่ค้าส้มตำค่อยต้องเคาะเคาะเคาะนะไอ้เปรี้ยวบอกแน่นๆเนี่ยแน่นๆเนี่ยเนื้อมันเหนียวเหนียว
ลูกสุกอยู่ในตู้เย็น
แช่นานไม่ได้นะของหนูน่ะเดี๋ยวจะเป็นไอ
มันจะ
มันฉ่ำนะ
ติม
เป็นไอศครีมมะละกอ
ตู้เย็นหนูแช่นานไม่ได้
ตู้เย็นได้ปุ๊มันสมเป็นตู้เย็น
สมชื่อเลย
สมชื่อหนึ่งวันแข็งเป๊ะ
ตู้เย็ น
น้ำก็จะเป็นวุ้น
ฟ้าก็คือห้อง แต่ว่าในคลิปเราอ่ะไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะ แต่ว่าฟ้าน่ะร้องทั้งวันเลย
อ้าวทำไมแกงเห็ดหอมจัง
หอมแล้วเดี๋ยวนี้หัน
หอม
หิวข้าวแล้วค่ะ เที่ยงละ
มัน
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย
มันได้กลิ่นไอ้ใบใบใบอะไรนะ ใบอีตู่อะใบนางรักอืม
รัก
อืมหอมแซ่บ
หอมมาก
นะตาไม่ปิ้งตาไม่ปิ้งก็ไปว่า
ใบนางรักจาก ครัวเราไอ้ครัวสวนผักเราเองนะฮะ
เราปลูกเองหมดเนี่ย
อืม
จะเป็นหม้อเราซื้อเอา
เลี้ยงนะ
ปลูกเองหมดเลย
โรงงานอยู่ที่นี่หมดเลยนะฮะ
แซ่บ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 โอเค แกงเห็ดเรียบร้อยแล้วป่ง
เลยเด้
มีหูจับบ่เฮ้ย
โอ้ยเครื่องสตาร์ทแล้ว
นี่ไงยายป้า
เอามาหน่อย เอากระดาษมาหน่อย เอาใบตองก็ได้เอามาให้หน่อย
นี่
เอามาพี่เสือ
ปรุงหม้อก่อน
ใบจับธรรมชาติ
ใบกระโดน ใบกระโดนมันจะโดนหรือเปล่าเรานะ เรียบร้อย โอเค รอตำส้มตำก่อน
อืม
หิวแล้วได้เอาเถิด
เดี๋ยวอันนั้นห่อแล้วบ่ล่ะ
สิบห้านาที
ยาวเป็นสิบสิบห้า
เดี๋ยวเอาลงไปเอาตัวนั้นขึ้น เอาไข่กระอมขึ้น
ลงเอาใหม่ตำส้มตำเริ่มเมนู
ลงไว้
อืม
ที่สอง เมนูที่สองตำ